แพ้ก็คือแบบเคี้ยวอยู่
นี่ครับผมเข้ามา100 ลำนะ มีปีกนะครับผม
ต้องครับ ชอบคนว่าเดี๋ยวไอ้
เสียง
ใจ
ดูท้ายไม้มะเกลือนะครับผมนี่อ่างประดูนะ สวยๆนะครับผม
มันต้องแบบนี้ครับเพราะระยะชักแค่40
ดู
เอาอย่าง
ทัก40นะเป็นเลงรางนะครับผม จะทำยิงหนูได้ยิงปลานะครับผม
มันมีไกลล่ะ
นี่
ก็บาปเพื่อนเลยจี
เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์นะ สำหรับหน้าไม้ยิงหนูยิงปลานะครับผม
เอาผู้ใดอยู่เนี่ย
แม่มาเลย
ครบไหมไอ้
หมาลูก
พี่เจมส์ไม่ว่าอะไร
ปีอันนี้มัน100 อันแยกกันนะครับ
ในวัน
ซื้อมา
เดี๋ยวให้น้องเที่ยวนับ
ครับ เพราะว่า ของ ที่เราเก็บไว้ไหนดีที่ใส่ล้างแล้วก็นอนมาให้นะ
อ๋อปีขึ้นมาขึ้นเลย
หาขอแตกต่างหน่อยมั้ย
เดี๋ยว มีอะไรมาคือกันเนี่ย
นี่ลูกดอกยิงหนูนะ
มันหันหน้าหันหลังซื่อ
มา100 ลำนะครับผม
ตื่นมาจมเลย
นี่แหละ โอ้ไปบอกเพื่อนเจ้าข่อยฟังจังวันนี้
โอ้ยเราก็โง่ขึ้นเจ้าข้างขนาด
แล้วสั้นล่ะ
จะหันหลังไง หันหลัง
นี่ก็ย่างตัด10 เซนนะ
ขันปักตะกาใดก็จะเป็นสมวนเนาะ
เออเดี๋ยว
ชุดนี้ก็จะเป็นชุด ปีกนะครับผม
ตะกาลูกดอก
นี่นะชุดปีกนะครับผมปีกกระรูนะ หนา6 มิลนะครับผม
เออเจะบอกที่ไหนบ้าง
พร้อมมาก็จัดได้นะพร้อมส่งครับผมชุดนี้นะ เดี๋ยวมาบอกราคาอีกทีนึงนะ
บอเห็นบ่ได้ปีนึง ปีกันเนี่ย
ไม่เป็นยังหรอก ตีกับเมื่อยมาแห้งหรอ
ใช่อันนี้เทให้
เอาออกมาทำเลยผมว่า
เฮ็ดค่อยๆเฮ็ดค่อยๆมันสิเป็นห้อยเลย
อันใดที่มากับ ปืนจ้ะ
ตัวนั้นหรอครับไม่ต้อง
หน้าให้ผมมึง
ตัวท่านั้นมาละ
ตัวนั้นมันเป็นฝั่งแยก
มันไม่ตัดแยกใช่ไหม100 ชุด หนูนับ
อย่างละ100อ่ะมาอย่างละ100
80
ท้ายไม้ไม่เคยลางประดูนะผมสวยๆเลยนะนี่นะ เดี๋ยวมาเปิดราคาให้อีกรอบนะ
หนูนับไป85
มีพร้อมจำหน่ายนะครับผม มีตัวพร้อมส่งเลยนะ
เอาอีกชิบหาครบเนาะ
ใครสนใจก็ทักแชทไลน์ได้นะครับผม